สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสรายสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของการงานการเงินความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนวันพฤหัสบดีนะไพ่พรหมญาณไพ่ประจำตัวของคุณก็คือเทพพฤหัสบดี เห็นไหมเป็นฤาษีนะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเขาบอกว่าเป็นพวกคงแก่เรียนเนาะทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัส ส่วนใหญ่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยจะชอบการเรียนรู้การศึกษาบางท่านนะเกิดมาชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กเนาะเหมือนเรานี่แหละเกิดวันพฤหัสบดีเกิดมานะเกิดมาในครอบครัวตระกูลแบบ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นครูกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่กับกองหนังสือเป็นไปได้นะคนเกิดวันพฤหัสบดีชอบศึกษาหาความรู้ชอบอ่านชอบเขียนนะทายปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสบดีนะแต่บางครั้งอาจจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นพวกหัวโบราณนิดนึงนะยึดมั่นถือมั่นนะเป็นพวกยึดมั่นถือมั่น ไม่ยอมเปลี่ยนอะไรง่ายๆนะหัวโบราณอย่างนี้ก็ได้นะคนเกิดวันพฤหัสบดีทีนี้มาดูกันในเรื่องของการงานก่อนเลยนะ การงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ ไพ่ใบแรก คุณได้ไพ่รจนากับสังทองนะหน้าที่การงานของคุณคุณเหมือนจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องเลือกนะจะอยู่ในภาวะของการต้องตัดสินใจในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรบางอย่างบางครั้งนะอาจจะมีความลังเลสงสัยนะ อาจจะมีความลังเลสงสัยหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะขอให้ใช้ความมั่นใจเห็นไหมไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่เทพธิดาแมงป่องไพ่ใบนี้เป็นผู้หญิงเป็นตัวแทนของคนที่มีความแบบ สวยฉลาดแต่หวาดระแวงมองว่าสัปดาห์นี้คุณวันพฤหัสบดีนะคุณมีความ ไม่มั่นใจอะไรบางอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีเรื่องมีข้อตกลงต่อรองอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณเลือกนะแต่ในความเป็นพฤหัสบดีของคุณนะคุณก็ช่างเลือกนะไพ่เทพธิดาแมงป่องเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมันอยู่ในภาวะการที่ยังไว้วางใจอะไรใครไม่ได้นะในเรื่องของหน้าที่การงานเดี๋ยวมาดูไพ่ใบต่อไปเนาะ มันยังไงกันล่ะเนี่ยทำไมมีไพ่ของการต้องตัดสินใจนะ ในไพ่ใบที่3นะคุณได้ไพ่ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะมองว่าในสัปดาห์นี้นะคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยจะมีเรื่องบางอย่างนะมีการติดต่อเจรจาตกลงอะไรกันบางอย่างนะในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจจะมีคนมายื่นเสนอ ยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับคุณขอให้คุณคิดให้ดีนะบางครั้งเนี่ยคุณต้องใช้ความฉลาดเฉลียวความเป็นพฤหัสบดีของคุณนี่แหละไตร่ตรองให้ดีนะคะอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในหน้าที่การงานบางท่านบางคนนะอาจจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดที่ดินโรงแรมอาจจะมีงานแบบนี้เข้ามาติดต่อคุณเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณตัดสินใจให้ดีนะคะคุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานด้านนี้แน่นอนนะคนเกิดวันพฤหัสบดีนะในสัปดาห์นี้นะบางท่านทำงานเกี่ยวกับอสังหาบางท่านทำเกี่ยวกับบ้านที่ดินโรงแรมหรือทำงานเป็นธุรกิจกงสียังได้เลยนะจะมีเรื่องมาให้ตัดสินใจนะต้องคิดต้องพิจารณานะคะทีนี้มาดูกันสำหรับเรื่องของการเงิน คุณได้ไพ่ตัวคุณขึ้นมานะเทพพฤหัสบดีนะไพ่ใบนี้นะการเงินนะอาจจะต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องมีความรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ต้องประหยัดนะไพ่เทพพฤหัสบดีเขาเรียกว่ารู้จักใช้เงินนะ มีภาวะแห่งการต้องตัดสินใจนะอีกละเทพบุตรยุติธรรมนะไพ่ใบนี้นะเป็นลักษณะของการต้องตัดสินใจชั่งตวงวัดอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินบางท่านอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การ เกี่ยวกับการทำสัญญาการกู้ยืมเป็นไปได้นะ การต้องติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินนะแล้วมันจะสำเร็จไหมโอเคไหนมาดูไพ่ใบสรุป นะอาจจะมีความเครียดในเรื่องของการเงินนะคุณได้ไพ่เทพเสาร์ขึ้นมาสัปดาห์นี้นะการเงินอาจจะต้องประหยัดนิดนึงนะคะมีภาวะของการใช้เงินความคิดความเครียดในเรื่องของการเงินนะ ทำมาหากินยังคล่องอยู่นะคนวันพฤหัสแต่ว่าจะต้องมีเรื่องให้ต้องใช้ต้องจ่ายในเรื่องของการเงินนะบางครั้งบางท่านอาจจะใช้จ่ายไปในเรื่องของการศึกษาการทำงานนะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของการเงินอยู่ในสภาวะของความเครียดความกดดันนะ วางแผนการใช้เงินให้ดีค่ะสัปดาห์นี้นะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินนะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสนะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะ ความรัก ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่พระโคนันทิขึ้นมานะคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะมีเรื่องนะของการสอดส่องดูแลไม่รู้ว่าคุณไปส่องแฟนหรือแฟนมาส่องคุณนะ มีเรื่องของความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นหรือเปล่าคนเกิดวันพฤหัสนะขอไพ่ใบที่สองจ้ะ ไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่เทพพระอาทิตย์นะความรักของคุณก็สดใสนะคนเกิดวันพฤหัสนะอาจจะมีใครมาหมายปองคุณมามีใครมาแอบส่องแอบมองคุณหรือเปล่าแต่บางท่านนะอาจจะแอบไปส่องแฟนก็ได้นะหรือบางท่านมีแฟนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แฟนอาจจะแอบมาส่องคุณไม่ไว้วางใจแต่เป็นไปในลักษณะของการส่องกันที่มันมีความสุขนะแอบส่องแอบมองนะ เห็นไหมบางท่านมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นะคนวันพฤหัสนะถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นโสดนะคุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีนะคนที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรคุณได้คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้นะคุณได้ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมคนที่เข้ามาอาจจะมาจากต่างถิ่นต่างแดนนะคะสำหรับคนโสดเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะเป็นกัลยาณมิตรกันนะสำหรับคนโสดนะเทพพระอาทิตย์ขึ้นมาในใจคุณนะมีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจิตใจมันฟูขึ้นนะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสมันมีความสดใสมันมีการที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักนะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยแต่จิตใจคุณเข้มแข็งนะ จิตใจคุณยังเข้มแข็งอยู่ในเรื่องของความรักพระโคนันทิขึ้นมาเนี่ยนะบางครั้งนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะบางสิ่งบางอย่างต้องใช้ความอดทนนะอยู่ด้วยกันนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะในเรื่องของความรักเนี่ยเรามองว่าคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้อ่ะมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะบางท่านอาจจะมีแบบว่ามีคนเข้ามานะแอบรักแอบชอบคุณอยู่นะแอบมองแอบตามคุณอยู่ก็ได้นะสำหรับคนมีคู่ก็อยู่ด้วยกันราบรื่นดีในสัปดาห์นี้นะจ๊ะนี่คือภาพรวมการงานการเงินความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพัชชาโหราพรหมญาณแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ